รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รู้จักคิด และวิเคราะห์ ในรายการสอนคิดคณิตศาสตร์
สวัสดีครับพบกับรายการสอนคิดคณิตศาสตร์กับครูพี่เอิร์ธกันนะครับรายการสอนวิชาคณิตศาสตร์ที่จะทำให้วิชาคณิตศาสตร์จากเรื่องยากๆกลายเป็นเรื่องสนุกและน่าค้นหากันนะครับไม่ว่าจะเป็นการบวกลบคูณหารหรือว่าเป็นเลขยกกำลังก็ดีนะฮะ A 5 3 4 2 3 4ทำไมตัวเลขพวกนี้เขียนแปลกๆจังเลยครับบางตัวก็เล็กบางตัวก็ใหญ่บางตัวก็อยู่บนบางตัวก็อยู่ล่าง ไม่ใช่หวยนะครับจริงๆแล้วการเขียนตัวเลขพวกนี้มีความหมายนะครับซึ่งเราเรียกการเขียนตัวเลขพวกนี้ว่าเป็นเลขยกกำลังนั่นเองครับแล้วเลขยกกำลังนั้นคืออะไรมาดูกันครับ
เลขยกกำลัง เป็นการใช้สัญลักษณ์เขียนแทนจำนวนที่เกิดขึ้นจากการคูณซ้ำๆหลายครั้ง เช่น 5 ยกกำลัง 3 หมายถึง 5 คูณกันทั้งหมด 3 ครั้ง โดยเราจะเรียกเลข 5 ว่าฐาน และเรียกเลข 3 ว่าเป็นเลขชี้กำลัง ดังนั้น a ยกกำลัง n หมายถึง a คูณ a คูณ a คูณกันไปเรื่อยๆทั้งหมด n ตัว ซึ่งเราเรียก a ว่าเป็นฐาน และ n ว่าเป็นเลขชี้กำลัง ซึ่งถ้าเราเจอ 4 ยกกำลัง 2 ก็หมายถึง 4 คูณกัน 2 ครั้ง 4 คูณ 4 มีค่าเป็น 16 นั่นเองครับ ทีนี้เรามาลองฝึกกันดีกว่าครับ เราลองมาดูว่าเลขยกกำลังต่อไปนี้ ฐานคือเลขอะไร เลขชี้กำลังคือเลขอะไร และมีค่าเท่ากับเท่าไหร่กันนะครับ 3 ยกกำลัง 4 ฐานคือเลข 3 เลขชี้กำลังคือเลข 4 และมีค่าเท่ากับ 3 คูณ 3 คูณ 3 คูณ 3 เท่ากับ 81 2 ยกกำลัง 5 ฐานคือเลข 2 เลขชี้กำลังคือเลข 5 และมีค่าเท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 2 และคูณ 2 เท่ากับ 32 ลบ 3 กำลัง 3 ฐานคือเลข 3 เลขชี้กำลังก็คือเลข 3 และมีค่าเท่ากับลบ3คูณลบ3คูณลบ3เท่ากับลบ27เศษ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง4ฐานคือเศษ1ส่วน2เลขชี้กำลังคือเลข4และมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณเศษ1ส่วน2คูณเศษ1ส่วน2และคูณเศษ1ส่วน2เท่ากับ เศษ1ส่วน16ลบเศษ2ส่วน3ยกกำลัง5ฐานคือลบเศษ2ส่วน3เลขชี้กำลังคือเลข5เท่ากับลบเศษ32ส่วน243
เห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเรารู้แล้วนะครับว่าอะไรคือฐานอะไรคือเป็นเลขชี้กำลังนะครับ ทีนี้เรามาดูการประยุกต์ใช้เลขชี้กำลังกันดีกว่านะครับ ว่าเอ๊ะเลขชี้กำลังเนี่ยเราสามารถประยุกต์ใช้ได้ยังไงนะฮะ
ในหลาย ๆ ครั้ง เรานิยมประยุกต์ใช้เลขยกกำลัง เขียนแทนตัวเลขที่มีจำนวนเยอะ ๆ เช่น ระยะทางจากโลกถึงดาวอังคาร หรือจำนวนประชากรทั้งประเทศ ซึ่งการประยุกต์ใช้เลขยกกำลังนี้ เขียนแทนตัวเลขที่มีจำนวนเยอะ ๆ นี้เรียกว่า สัญญากรวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นการเขียนตัวเลขให้อยู่ในรูปของ a คูณ 10 ยกกำลัง n โดยที่ a มากกว่าหรือเท่ากับ 1 และน้อยกว่า 10 หรือพูดง่ายๆก็คือ มีตัวเลขอยู่ด้านหน้าจุดทศนิยมแค่ 1 ตัว เช่น 3.12 คูณ 10 ยกกำลัง 3 และ 9.82 คูณ 10 ยกกำลัง 5 ตอนนี้น้องๆหลายๆคนคงกำลังสงสัยนะครับว่า ถ้าเรามีตัวเลขธรรมดา จะเขียนให้เป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์ทำอย่างไร เริ่มต้นเลยนะครับ เราจะหาเลข a ก่อน โดยจะเขียนให้มีตัวเลขอยู่ด้านหน้าจุดทศนิยมแค่1ตัว โดยเราจะนับว่าถ้าจุดเลื่อนมาข้างหน้าเลขชี้กำลังของ 10 จะเพิ่มขึ้น และถ้าเลื่อนไปข้างหลัง เลขชี้กำลังของ 10 จะลดลง ตัวอย่างเช่น 65,000 เขียนสัญญากรวิทยาศาสตร์จะได้เป็น 6.5 คูณ 10 ยกกำลัง 4 930,000 เขียนสัญญากรวิทยาศาสตร์จะได้เป็น 9.3 คูณ 10 ยกกำลัง 5 0.00345 เขียนสัญญากรวิทยาศาสตร์จะได้เป็น 3.45 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 ทีนี้น้องๆเรามาฝึกแปลงจำนวนที่ให้ เขียนให้อยู่ในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์กันนะครับ ข้อแรก 3,000 เขียนสัญญากรวิทยาศาสตร์จะได้เป็น 3.00 คูณ 10 ยกกำลัง 3 ข้อ 2 654,000 เขียนสัญญากรวิทยาศาสตร์จะได้เป็น 6.54 คูณ 10 ยกกำลัง 5 ข้อ 3 0.0000324 เขียนสัญญากรวิทยาศาสตร์จะได้เป็น 3.24 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 ข้อ 4 8 เขียนสัญญากรวิทยาศาสตร์จะได้เป็น 8 คูณ 10 ยกกำลัง 0 ทีนี้เรามาดูจำนวนการคูณเลขยกกำลัง จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์ได้อย่างไร เช่น 109 คูณ 10 ยกกำลัง 5 จะเขียนให้อยู่ในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์ได้อย่างไร ย้ำนะครับ สัญญากรวิทยาศาสตร์ ตัวเลขต้องอยู่ด้านหน้าทศนิยมแค่1ตัวเท่านั้น ซึ่งตอนนี้เป็น 109 ดังนั้นต้องเลื่อนจุดทศนิยมมาด้านหน้า 2 ตำแหน่ง จากกำลัง 5 เพิ่มเป็นกำลัง 7 ทีนี้น้องๆลองมาฝึกแปลจำนวนที่ให้ เขียนให้อยู่ในรูปเขียนสัญญากรวิทยาศาสตร์กันนะครับ ข้อแรก 62 คูณ 10 ยกกำลัง 5 เขียนสัญญากรวิทยาศาสตร์จะได้เป็น 6.2 คูณ 10 ยกกำลัง 6 ข้อ 2 0.005 คูณ 10 ยกกำลัง 6 เขียนสัญญากรวิทยาศาสตร์จะได้เป็น 5.0 คูณ 10 ยกกำลัง 3 ข้อ 3 5,169 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 เขียนสัญญากรวิทยาศาสตร์จะได้เป็น 5.169 คูณ 10 ยกกำลัง 0 ข้อ 4 0.3 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 เขียนสัญญากรวิทยาศาสตร์จะได้เป็น 3.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 ไม่ยากใช่ไหมล่ะครับ
เห็นไหมครับว่าเลขยกกำลังไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเราเจอ a ยกกำลัง n ก็หมายถึง a คูณ a คูณ a ทั้งหมดอยู่ n ตัวนั่นเองนะครับ เราเรียก a ว่าเป็นฐาน ส่วน n เรียกว่าเป็นเลขชี้กำลังนะครับ ส่วนการเขียนสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ก็คือการเขียนตัวเลขที่ในรูปของ a คูณ 10 ยกกำลัง n โดยที่ a นะครับต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 1 แต่น้อยกว่า 10 นะครับ เพียงแค่รู้วิธีคิดชีวิตก็ง่ายขึ้น แล้วกลับมาพบกับครูพี่เอิร์ธกันได้ใหม่ในรายการสอนคิดคณิตศาสตร์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ